เบลล่าโผล่เมนจึ้ง มินพีชญา หลังโพสต์แซ่บปมโดนโยงนางเอกม.จับมือไฮโซ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ตัวแม่วงการอย่างเต๋าทีวีพูนั้นก็คอนเฟิร์มอักษรย่อม.พยางค์เดียวไม่ใช่ดาราแต่เป็นระดับนางเอกหลังโดนโยงเป็นมือที่สามอ้ำพัชราภาไฮโซโพก โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเหตุเกิดจากความเหงาและความหนาวที่พาไปสรุปม.พยางค์เดียวไม่ใช่ดาราแต่เป็นระดับนางเอกจบข่าวค่ะท่ามกลางชาวโซเชียลที่ออกมาคาดเดาอย่างมากมายและ หนึ่งในนั้นก็มีชื่อนางเอกสาวหน้าหวานอย่างมินพีชญาด้วย และในเวลาต่อมามินพีชญาโพสต์แซ่บจนสะดุ้งหลังถูกโยงเป็นมือที่สามนางเอกตัวแม่อ้ำพัชราภาไฮโซโพกโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านไอจีส่วนตัวว่าผู้หญิงที่ดีและมีความคิดต้องไม่เป็นมือที่สาม ของใครคะแม้เป็นมือหนึ่งแล้วผู้ชายไม่ดีก็ไม่เอาค่ะนางเอกแกม ม้าในวงการบันเทิงไม่ได้มีมินคนเดียวนะคะ และล่าสุดมินพีชญานั้นก็ได้โพสต์อีกครั้งว่าเกิดเป็นผู้หญิงต้องไม่หยุดสวยและไม่หยุดหาเงินนะคะ เพราะถ้ามีเงินแล้วเราจะหาผู้ชายเมื่อไรก็ได้ค่ะ แฮชแท็กทำงานเก่งน่ารักนิสัยดีมีหมู่บ้านหลังจากนั้นนางเอกช่องน้อยสีอย่างเบลล่ารานี นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์สุดจึ้งกลางไอจีมินพีชญาว่าประโยคสุดท้ายชนะมาก